ทิศทางเดียวกันครับ ให้ทางด้านเพชรธรรมราชเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปด้วยคะแนน 49-47 ทั้ง 3 ท่านครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือคู่ที่ 3 ของรายการครับ มาดูความมันกันต่อเลยครับ หมดน้องชกมุมแดงครับยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับนักชกวัย 22 ปีจากบุรีรัมย์ มีชื่อจริงว่านายรัชพลทัพทันครับ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายพริ้วที่อำเภอชะอำจังหวัด เพชรบุรีครับ มีจ่าเจตทองพิมายเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มี ร้อยตำรวจโทสิริพันนีพรหมสิริครับเป็นผู้สนับสนุน มีเชียงรุ้งก่อนนรงศักดิ์แล้วก็บุญหลายสอคิงสตาร์เป็นสตาฟเทรนเนอร์ ยอดศิลปะชกมาแล้วทั้งหมด 70 ครั้งครับชนะ 50 แพ้ 19 เสมอ 1 ครับ ฟอร์มหลังก็มีชนะคะแนนเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์แพ้คะแนนปืนกลสจต้องปลาจีนแล้วก็ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนสิงห์เอกมัยบางมัดคลองตันครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ก็คือทางด้านเพชรน้องโฟนนออนุวัฒน์ยิมครับนักชกวัย 25 ปีครับปีนี้เบญจเพส นักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับมีชื่อจริงว่านายนครยังรำ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ มีคุณยะชลบุรีหรือว่าคุณอนุวัฒน์พดุงโพธเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะ มีชำนาญเดชเกียรติประสานชัยเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน ครับชกมาแล้วทั้งหมด 85 ครั้งครับสำหรับทางเพชรน้องโฟนครับ ชกมา 85 ครั้งชนะ 70 แพ้ 13 เสมอ 2 ฟอร์มหลังก็ชนะน้ำตาเดือดเกียรติชัดชัย แพ้ทางด้านพลังหนุ่มเกียรติชัยยศแล้วก็ชนะคะแนนยอดธงไทยไฟเตอร์มวยไทยครับ
สำหรับผู้ชี้ขาดเวทีวันนี้นะครับได้แก่กรรมการธงชัยทองเสวกครับ ส่วนสามท่านให้คะแนนพงษ์พัฒน์ว่องไวอรันุชกลางและปรวัตรแจกสินทร นี่คือการเทียบสัดส่วนนะครับ116 ปอนด์แล้วก็ส่วนสูงครับน่าสนใจทีเดียวครับกับทีมงานที่เราแจ้งมาครับ10 เซนติเมตรด้วยกัน แต่ว่าเป็นมวยประเภทฝีมือฮะแล้วก็อาวุธครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ครับพี่น้อย
นี่ครับซ้ายมือครับ สุภาพบุรุษเสื้อขาวครับเสียยะชลบุรี วันนี้เสกมงคลบริกรรมคาถาให้นักชกในคาถาครับ เสียซ้อนนุ้ยก็มีที่มาที่ไปคือเป็นชื่อของแฟนเสียยะครับ เป็นซ้อนนุ้ยเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาตัวจริงครับ วันนี้ไม่ได้มาเชียร์ไม่ได้มาชมก็ส่งกำลังใจมาครับ
เป็นผบ.นะ ก็เดี๋ยวติดตามแล้วกันว่าวันนี้ครับใครจะชนะแล้วก็ ต้องบอกว่าทางด้านมุมน้ำเงินนะครับรถสวยจ่าเจต ไปแล้ว1คันครับ ยังเหลืออีก1คันให้ลุ้นกัน
รถสวยจ่าเจวันนี้ก็จ่าเจก็มาครับสารวัตรสาวครับศรีภรรยาก็มาด้วยครับมาพร้อมกับลูกสาวตัวเล็กๆครับน่ารักเหลือเกินนะฮะ วันนี้มาเชียร์ที่มุม อาจจะผิดหวังไปจากคู่แรกไปครับก็ไม่ว่ากันครับยังมีลุ้นอีกคู่นี้ครับทางด้านยอดศิลปะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีด้วยนะครับขอขอบคุณบริษัทโตโยต้าจำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้านะครับโดยโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับขอบคุณบริษัท JN Global Group จำกัดมหาชนขอขอบคุณธุรกิจ5ดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร 028008000 และขอบคุณบริษัทมวยเด็ด789จำกัดโอ้โหแม่เตะเข้ากล่องดวงใจแล้วนะครับไม่ผิดกติกาแต่ไม่ควรทำครับ อาจจะไม่ตั้งใจด้วยนะครับ
ก็ปลายเท้าไปโดนกระจับครับไม่ตั้งใจแต่ก็เรียกว่าหลีกเลี่ยงบริเวณจุดนั้นครับเป็นเขตปลอดอาวุธนะฮะโดนแล้วเกมจะสะดุดนะครับผม
ครับแม่โอ้ยนี่ครับแม่ เห็นกวาดลานไปนี่ครับล้มทั้งยืนตัวลอยกลางอากาศเลย ถือว่าเปิดเกมได้ดีนะครับยอดศิลปะ
นี่ครับโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้สมชื่อครับยอดศิลปะ ยอดศิลปะจากบุรีรัมย์ครับ ส่วนเพชรน้องฝนก็จากสุรินทร์ครับถือว่าเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงครับเขตแดนติดกัน
นี่ครับก็ยังดูเชิงดูจังหวะกันอยู่นะครับ ยอดศิลปะก็แม้ว่าจะตัวเล็กแต่ว่าอาวุธไม่เล็กครับก็แสดงให้เห็นไป1จังหวะแล้วครับจังหวะเถนกวาดลานโอ้ยแม่แต่ว่ามีศอกด้วยครับทางด้านเพชรน้องโฟน ดูค่อยๆขยับเข้าหากันครับ หาจังหวะอยู่แต่ว่าเกมเนี่ยมันจบลงแบบเสี้ยววินาทีได้เลยนะครับถ้าไปประมาท
อุ้ย ศอกไวเลยนะครับ ทางด้านยอดศิลปะครับ เป็นนักชกอีกคนหนึ่งที่อาวุธค่อนข้างจะเร็วครับ แต่ว่าวันนี้เล็กกว่านะครับ ความใหญ่ของเพชรน้องโฟนนออนุวัฒน์ยิมหรือศิษย์ซ้อนนุ้ยนี่จะสร้างปัญหาหรือเปล่าครับ ต้องมาดูครับว่าตัวใหญ่นี่แหมมันก็มีข้อดีข้อเสียเป้าใหญ่ด้วยนะครับ อีก40วิครับในช่วงปลายโอ้โหแข้งซ้ายบวกกับหมัดซ้ายครับ
ซ้ายหน้าลูกนี้จับเหมาะเหลือเกินครับเอาละครับ เพชรน้องโฟนเริ่มจะออกแข้งได้ ส่วนยอดศิลปะก็พยายามเดินเข้าไปหาครับค่อยๆเดินครับ ยังไม่กล้าผลีผลามยังไม่กล้าเติมเกมเต็มสูบ จับจับนายเพชรน้องโฟนลัดล็อกเรื่อยไปครับโอ้โหสุดท้ายเสียบได้ครับ เข่าซ้ายแทงได้จังๆครับ
เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าก็เห็นอะไรบางอย่างนะครับสำหรับวงใน เพชรน้องโฟนไฟนี้เนี่ยน่าจะเตรียมมาเลยแหละครับ ยอดศิลปะก็ไม่สนใจครับยกแรกก็ต่อยตามเกมต่อยตามจังหวะไปก่อนครับอุ้ยแม่ ไม่รู้ว่าใครเจ็บกว่ากันนะครับคนเตะ
กรรมการให้คะแนน3ท่านนะครับพงษ์พัฒน์ว่องไวอรัญนุชกลางแล้วก็ปรวัตรแขกสินธรครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยกที่2คู่3นะครับเพชรน้องโฟนกางเกงสีแดงครับยอดศิลปะกางเกงสีน้ำเงินครับ
นี่ครับเปิดฉากมายอดศิลปะพยายามเดินเข้าไปหาเพชรน้องโฟนก็ใช้วิธีฉับฉวยครับ หาจังหวะคอยจิ้มคอยแทง ยอดศิลปะจะเดินเข้าหาต้องเดินถึงตัวครับอยู่นอกอยู่ห่างไม่ได้ครับเพราะว่าเสียช่วงเห็นแล้วครับ
โอ้โหดูแข้งซ้ายครับ ถือว่าหวดได้สุดเหนียวจริงๆครับแต่ว่าตอนนี้ยอดศิลปะครับอยู่ห่างไม่ได้แล้วครับอ้าวแข้งขวามา พยายามที่จะออกอาวุธกันเน้นมากขึ้นครับโอ้ขวาเนี่ยเตะสูงเลยนะครับพี่น้อย
เอาละครับ เพชรน้องโฟนก็พอใจผลงานครับอ้าวยอดศิลปะเดินเตะขวาเข้าไปครับ1 2 โอ้ยเอียงครับโอ้ยหล่นขาหมัดครับเอาละครับนี่นะครับ
โอ้ย
แหมตกที่นั่งลำบากเสร็จแล้วตอนนี้เพชรน้องโฟน
โอ้โหนี่นะหมัดทีเดียวเลยครับ มันจะถึงเปลี่ยนเกมเลยหรือเปล่าครับออส
โอ้โดนนับ8ไปแล้วครับฟื้นไม่ฟื้นครับจะเก็บเลยหรือเปล่าครับแต่ว่าเดินเข้าหาแบบนี้ก็คงอยากจะเก็บเลยครับยอดศิลปะครับ จะปลดล็อกให้จ่าเจตได้ไม่ได้ครับจะปลดล็อกได้ไม่ได้ครับ
ยังไม่แน่นอนครับเพิ่งจะต้นยกดูว่าอะไรก็เป็นไปได้เพชรน้องโฟนตัดสินใจบวกครับตอนนี้สติสตังเริ่มจะฟื้นคืนมา ยอดศิลปะเห็นก็สู้ๆเริ่มฟื้นก็ไม่กล้าเดินครับ จับนายไล่แขนล็อกเอาไว้ครับยอดศิลปะคล้องบนแม่ตีไม่ได้ครับ
โอ้นี่แหละครับหมัดมวยนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้จริงๆครับตัวเล็กเนี่ยต่อยตัวใหญ่ลงไปก่อนแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้นี่อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าเห็นศอกของทางเพชรน้องโฟนเนี่ยก็ยังอันตรายอยู่ฮะ โอ้แล้วก็มีแข้งซ้ายมาด้วยครับ
ยกที่2เท่านั้นครับ ยังไม่แน่นะครับฟื้นไม่ฟื้นครับแต่ดูว่าเพชรน้องโฟนน่าจะฟื้นแล้วครับ
นี่นะครับพยายามบวกกับเพชรน้องโฟนยอดศิลปะก็พอใจผลงานครับได้มา1นับอ้าวครับต่อยหมัด 1-2 มา เพชรน้องโฟนจากนี้ไปต้องเน้นทุกลูกครับอ้าวซ้ายมาก็ยังติดบัง เดินหน้าเข้าไปหาต่อครับเพชรน้องโฟน ยอดศิลปะก็ดูว่าอ้าวครับพยายามบวกแข้งซ้ายขึ้นมาโอ้ไปโดนกระจับอีกแล้วครับโดนบ่อยๆไม่ดีครับเกมมันไม่ต่อเนื่อง
โอ้โหนี่แหละครับแหมต้องบอกว่าประคองตัวให้ครบยกไปก่อนครับเพชรน้องโฟนให้ทีมงานเนี่ยได้แก้เกมกันโอ้ยแต่ว่าแหมเตะขามีสะดุ้งครับ โอ้โห จะพลิกอีกตลบหรือเปล่าครับ เตะขานี่ออกอาการเลยนะครับสะดุ้งเลยครับยอดศิลปะ
แกสะดุ้งแรงเลยครับอ้าวขา มาเอาละครับเอาละครับแบบนี้ไม่แน่ซะแล้วครับ ไม่ใช่ว่าคนโดนนับจะชนะเสมอคนโดนนับจะแพ้เสมอเอามาโดนศอก เวลายังเหลืออีก10วิครับโอ้โห ว่าโดนขาทำท่าจักกระเดียมซะแล้วครับ
โอ้ดูครับตอนนี้เพชรน้องโฟนครับ เหมือนจะมีความหวังขึ้นมาครับหลังจากที่โดนนับ แต่ว่าต้องตามมาต่อในยกหน้าครับ
ยกที่แล้วเสียหายครับเพชรน้องโฟนอีก3ยกนี้โอ้ยลูกนี้แม่หมุนคว้างเป็นขบวนครับทางด้านยอดศิลปะครับเอาละครับเริ่มจะมีความหวังครับ เพชรน้องโฟน เดินหน้าลุยแหลกครับ
โอ้ตอนนี้นี่ฤาษีกดโทรศัพท์แล้วครับ กำลังเรียกมอเตอร์ไซค์มาครับไม่รู้ว่าจะได้นั่งหรือเปล่าครับแม่
<laughs>
ขยับเดินต่อครับเป็นน้องโฟน
ดูอาวุธของโอ้โหศอกครับต้องเตะขาครับมุมแดงครับเพราะว่ายกที่ผ่านมาเหมือนจะเห็นช่องไงครับโดนขาแล้วแกทำท่าสะดุ้งเลยครับอ้าวว่าพอบุกแล้วน่ากลัวเลยครับเพชรน้องโฟนครับ
นี่ครับจะไปไว้ใจครับเหตุการณ์บนเวทีอะไรก็เป็นไปได้ ยอดศิลปะได้นับก็จริงครับแต่ยกนี้ออกมาผ่อนเกมดูว่ามีสิทธิ์จะสะอื้นได้หรือเปล่า นี่ครับเดินได้ต้องเดินครับยอดศิลปะมาถอยแบบนี้มันไม่ถูกทรงครับ
โอ้นี่ครับถ้าไปถอยมากๆครับก็เป็นจังหวะให้ทางด้านเพชรน้องโฟนครับได้เล่นงานจุดอ่อนของเขาครับตอนนี้ดูว่าขาเนี่ยน่าจะเจ็บแน่นอนครับแต่ว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยเนี่ยแล้วก็จะทนได้ขนาดไหนเนี่ยก็ยังต้องลุ้นต่อไปครับ โอ้ดูเพชรน้องโฟนนี่มีความมุ่งมั่นเลยครับพยายามเดินต่อ
ละครับเช็คมาเลยครับอยากระเบิดหรือเปล่าครับทางด้านยอดศิลปะครับ เตะขวาเบรกเกมแต่ก็หยุดไม่อยู่ครับตอนนี้เพชรน้องโฟนเดินหน้าเต็มสูบครับ
พอเห็นช่องแกก็พยายามจะหวดไปเรื่อยครับ ยอดศิลปะครับจะคุมอยู่ไม่อยู่ครับได้นับแหมแล้วได้นับต้นเกมด้วยนะครับเวลามันเหลืออีกเยอะมากเลยครับ
ครับยอดศิลปะ สายมาครับทางด้านเพชรน้องโฟน จับในสกรูถอยหลังแล้วเสียบขวาเข้ามาครับลูกนี้แทงเต็มเหนียวเลยครับทางด้านเพชรน้องโฟนครับ
โอ้นี่ครับเพชรน้องโฟนยกนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดินด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจครับเพราะว่าโดนนับมาเนี่ยต้องขยันเป็น2เท่าครับแม่แต่ว่าศอกซ้ายครับของยอดศิลปะก็ยังประมาทไม่ได้ครับเอาเพชรน้องโฟนใช้ความใหญ่ครับบี้เข้าไปครับอาศัยเข่าแทงเข้าไป
พยายามจะบดบี้ด้วยเพลงเข่านะครับ ยุบไม่ยุบนะครับ ยอดศิลปะครับเพชรน้องโฟนตีไหม มาตีแบบนี้นี่ มันยังไม่ชัดมันยังไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่ครับกรรมการธงชัยแยกอีกครั้งหนึ่งครับ
ต้องมีน้ำหนักต้องมีความชัดเจนมากกว่านี้ครับเพชรน้องโฟน สกรูถอยหลังแล้วเสียบได้ไหมโอ้ยได้มา1ดอกครับเพชรน้องโฟน ต้องเล่นเกมมีความถี่มากกว่านี้ครับ
ก็อย่าลืมนะครับใช้ร่างกายเยอะเดินเบียดเยอะนี่ยกต่อไปอาจจะเป็นเกมของยอดศิลปะก็ได้นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยตั้งรับอย่างเดียวแล้วครับแม่มีเตะขายอดศิลปะต่อยหมัดยังไม่โดนเอาแล้วครับเพชรน้องโฟน พยายามเตะตัดล่าง โอ้วงในนี่ปิดเกมเลยครับทางด้านยอดศิลปะ
จ่าเจตคงคิดในใจครับทำไมเวลามันเดินช้าเหลือเกินครับแต่ละยกทำไมเวลามันช้าเหลือเกิน รวบล็อกขึ้นบนว่าหมด
ลุกวงในเป็นหลักครับเพชรน้องโฟน
โอ้นี่ครับพยายามที่จะอาศัยร่างกายนะครับ นัวเนียเบียดเข้าไป เผื่อว่าทางยอดศิลปะเนี่ยจะยุบให้เห็นฮะ แต่ว่าจนถึงตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุบเหมือนกันนะครับ วงในมาอีกแล้วครับโอ้ นี่จังหวะขวางครับแม่แต่ว่าตีไม่ถนัดครับดูครับขวางเอาไว้ก่อน แต่ก็ยังตีไม่ได้
ต้องมีของหนักหน่อยนะครับเพชรน้องโฟนครับ เตะไปครับเตะไปต่อยไปฟันอ้าวขา เตะเข้าไปครับ ยังไม่แน่ครับโอ้ถ้าพลิกกลับมาเป็นผู้ชนะได้เพชรน้องโฟนน่าจะเป็นเศรษฐีใหม่ครับไม่ต้องลุ้นหวยไม่ต้องรอหวยเลยครับ
เอาละครับก็ยังมีความหวังครับเพชรน้องโฟน ทีมงานก็บอกให้เดินครับบอกว่าอาวุธต้องมีมากกว่านี้ ความหนักความแรงความแม่นต้องเติมให้ลงตัวครับ
โอ้แต่ว่าตอนนี้นี่คือความต่อเนื่องเลยครับยังขาดไปพยายามที่จะเร่งสุดชีวิตแล้วล่ะครับเอาแล้วครับเตะขาแต่พอจะมีเสียงเชียร์จากแฟนมวยมาบ้างเหมือนกันครับ โอ้เอาวงในเด้งตีอีกทีนึงเอาแล้วครับ แม่พอจะได้ลุ้นขึ้นมาบ้าง
เอาละครับแม่เพชรน้องโฟนนี่ลอยตัวเด้งเข่าก็ดูว่าเริ่มจะสวยงามมากขึ้นครับวงในเอาละครับยังมีเวลาครับโอ้สับศอกซ้ายมาเติมศอกซ้ายไปอีกเอาเพชรน้องโฟนจับได้เด้งเข่าซ้าย เอาลัดล็อกเป็นหลักครับทางด้านเพชรน้องโฟนครับ
โอ้ไปหลุดไปหลวมไม่ได้เลยนะครับ ทาง ยอดศิลปะครับ ยังต้องมีสมาธิกับเกมต่อไปโอ้ยแม่เข่าซ้ายครับเต็มพุง โอ้แต่ว่าก็ไม่มีลูกตามที่ดีพอครับ โอ้พยายามล็อกไว้เลยครับทางด้านยอดศิลปะ เพชรน้องโฟนต้องพยายามต่อนะครับ
เหลืออีก1 นาทีนะครับยกที่4ครับ ก็ไม่ท้อนะครับเพชรน้องโฟน ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างครับก็เดินไว้ก่อนนะครับ
ก็ต้องชื่นชมครับวันนี้ หัวจิตหัวใจนักสู้ครับเพชรน้องโฟนแพ้ชนะว่ากันอีกเรื่องครับแต่ได้เห็นถึงความเป็นนักสู้ครับอ้าวจังหวะจับนายมาเสียบซ้ายไปอ้าวยังพอมีเสียงเฮเสียงฮาครับเพชรน้องโฟน ทำแล้วมีเสียงเฮก็ยังมีความหวังครับ
โอ้นี่ต้องปิดเกมให้อยู่ครับตีงูต้องตีให้ตายนะครับยอดศิลปะ ไม่งั้นเนี่ยตัวเองจะเสร็จได้เหมือนกันครับเอาครับศอกมาเอาทำไงครับแม่มีหันหลัง <laughs> โอ้ เอาครับวงในมาครับเพชรน้องโฟน
ยอดศิลปะจะทำเป็นเล่นไปครับ ล้อเล่นแบบนี้นี่กองเชียร์ใจหายครับ อย่าไปล้อเล่นแบบนี้ครับยอดศิลปะ
ดูครับจามศอกน่ากลัวเลยครับเพชรน้องโฟน วงในมาครับพยายามพลิกเหลี่ยม โอ้โหนี่ครับ ก็ทำได้ดีครับจังหวะนี้
10 วิสุดท้ายนะครับปลายยกที่4ครับ ว่าถ้าไม่มีนับเกิดขึ้นในยกที่2นี่ เวียงไปครับ
มาแล้วครับเพชรน้องโฟนพยายามจ้วงหมัด 1-2 เตะขาเข้าไปอีกแม่เน้นทุกลูกครับเพชรน้องโฟนแต่ลูกหนักยังไม่ทำงานครับ ยังคงวิ่งเข้าไปหาสับศอกซ้ายเตะซ้ายเข้ามาอ้าวยังมีความหวังครับเพชรน้องโฟนอย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งท้อ
โอ้นี่แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าค่ายมวยนออนุวัฒน์ยิมครับที่เพชรน้องโฟนซ้อมอยู่ครับถือว่าทำมวยออกมาได้แข็งแกร่งเลยนะครับโดนนับไปก่อนแต่ว่า5ยกยังเดินต่อเนื่องครับเพชรน้องโฟนเอาครับเติมด้วยแข้งขยับเสียบเข่าเอาครับขวางหน้าได้ตี เตะไปอีกทีนึงครับโอ้โหแข้งยาวๆ
เวลาเหลือเยอะเลยนะครับ เวลาเหลือเยอะเลยครับ2 นาทีครับ ถีบทำลายจังหวะไว้เดินต่อครับเพชรน้องโฟนสับมารวบล็อกไว้ก่อนยอดศิลปะล็อกไว้ก่อน
นี่นะครับล็อกในเหนียวๆครับยอดศิลปะท่องไว้ในใจครับ ยังไม่อยากพลาดในนาทีสุดท้าย นี่ครับเพชรน้องโฟนสับศอกซ้ายไปอีก เดินหน้าไล่ขยี้ครับเพชรน้องโฟน ครับพยายามต่อยหมัด 1-2 จับในเสียบขวาอ้าวยังคงเร่งต่อไปครับเพชรน้องโฟน เวลายังไม่หมดความหวังก็ยังพอมีครับ
ต้องสู้กันต่อไปครับบนสังเวียนนี้ ผู้ชนะครับก็คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดขยับเดินเข้ามาเป็นน้องโฟนโอ้โหแต่ว่ายอดศิลปะเนี่ยเหมือนจะเห็นอาวุธแล้วครับ พยายามที่จะกันเชียงไปรอบๆเวที หมัดมาครับหมัดแล้วครับอ้าวอีกนาทีครึ่งครับ สุดท้ายคำตอบก็คือหมัดแล้วครับต้องต่อยให้ได้ต่อเนื่องโอ้เพราะว่าเข่ามาหลายยกแล้วนะครับยังไม่เป็นผล
นี่เรียกว่าเป็นตำราหน้าสุดท้ายของนักมวยส่วนใหญ่ครับ ถ้าจะมัวแต่ปั้มจะเตะนี่คงเรียกว่าปั้มถึงเช้าก็ไม่ชนะครับต้องมีที่ขาดหนักๆแบบนี้เสียบซ้ายเข้ามา ยอดศิลปะก็ถือว่าไม่ใช่ไม่โดนนะครับโดนเยอะเหมือนกันครับแต่ยังทนไหว
ถ้าไม่มีนับยก2นี่ก็ยังไม่รู้ครับว่ามันจะ ออกในรูปแบบไหนนะครับ ก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะครับเพชรน้องโฟน ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งฟันศอกครับ แต่ว่าคนได้นับก็เนี่ยแหละครับใช้ฝีมือฉาบฉวยเก็บกันอาวุธครับเดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปนี่เป็นนำโทน MC77 นะครับเจอกับชนะศึกต่อสุรัตน์ครับ123 ปอนด์เป็นคู่รองนะครับ วันนี้5คู่นี่แม่ต้องบอกว่า สุดเร้าใจแน่นอนครับเพราะว่าชื่อนักชกแต่ละคนนี่แหมมีเสน่ห์ครับ
เพชรน้องโฟนเดินหน้าไล่ต้อนมาที่มุมกลางครับ มุมละข้าง แต่ยังไม่เป็นใจครับยังคลำเป้าไม่เจอว่ากันอย่างนั้นนะครับ กรรมการสับมือก็เดินหน้าเข้าไปหาต่อ แม่ไล่ไปไล่มาไล่มันจนกระดานก็เริ่มจะท้อเหมือนกันครับเพชรน้องโฟน นี่ครับออกอาการท้อแท้เล็กน้อยครับ
จริงๆไฟต์นี้เนี่ยเขาก็ไม่ใช่ว่าชกไม่ดีนะครับแต่ว่าเกมเนี่ยมันพลิกผันก็ที่ว่าโดนนับไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามไล่คืนแต่ก็ไล่ไม่จนเลยครับเพราะว่าวงในก็ยังตีไม่ต่อเนื่องส่วนวงนอกเนี่ยดูฮะ ยอดศิลปะเนี่ยยิ่งต่อยก็เหมือนจะยิ่งพลิ้วนะครับเอาละครับหมดยกสุดท้ายครับ นี่คือภาพที่สวยงามครับหลังจากที่ต่อสู้กันมา5ยกเต็มๆ โอ้โหนี่ครับกว่าจะชนะได้ก็ต้องบอกว่าหืดจับส่วนคนนี้ครับไม่ต้องเสียใจครับ ถือว่าทำผลงานได้ออกมาได้ดีแล้วนะครับเพราะว่าใจเนี่ยสู้มากๆหลังจากที่โดนนับไปก็พยายามสุดชีวิตแล้วครับ มันก็เป็นเรื่องของเกมกีฬานะครับจะแพ้จะชนะ สุดท้ายครับไม่มีปัญหาครับกรรมการชูมือกับมุมน้ำเงินยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายพริ้วครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไป นี่ครับชูมืออย่างเป็นทางการเลยครับ